โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว blank gun นะครับ Ekol Viper นะครับ 3 นิ้วนะครับ ลูกโม่นะครับ เปิดราคาก่อน ตัวนี้เปิดราคาที่ 5,500 บาท แถมลูก 12 นัด ฟรีค่าส่ง ผู้ซื้อต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป และใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับ และไม่รับดัดแปลง ไม่มีปลายทางนะจ๊ะนะครับ แล้วก็ ผมแนะนำอีกนะครับ ผมจะพยายามย้ำทุกคลิปกันลืมของผมเองนะครับหรือการลูกค้าลืมด้วยเพราะมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับ ว่าเวลาท่านจะซื้อ blank gun นะครับ ไม่ว่ากับร้านไหนก็ตามแนะนำหรือคือไม่แนะนำให้ไปซื้อไอ้เรื่องขายเนี่ยท่านขายกับใครก็ได้ที่รับซื้อมือสอง นะครับ แต่ก็ควรจะถามว่าพี่ครับ เวลาขายเนี่ยพี่ขายไปเนี่ยพี่ออกใบใหม่ให้ผมไหมออกใบซื้อใหม่ให้กับลูกค้าใหม่ไหมถ้าออกนะครับ ก็ขายกับร้านนั้นได้นะครับ หรือถ้าไม่ออกแล้วแต่ท่านจะเสี่ยงดวงดูก็ได้ ผมก็ไม่ได้ว่าอันใดเล่านะครับ หรือว่านะฮะ อันนี้ในเคสกรณีคนขายนะครับ ก็ลองดูกันเองแล้วกันเนาะเพราะว่าก็เป็นการป้องกันตัวท่านเองด้วยนะครับ ถ้าเกิดคนที่ซื้อไปเนี่ยแล้วมีการดัดแปลงนะครับ เกิดขึ้น ท่านก็จะสุ่มเสี่ยงมากขึ้น เพราะว่าถ้าเขาไม่ลบเลขปืนเนี่ย blank gun เนี่ยคือข้อมูลของแต่ละที่อ่ะมันเชื่อมโยงต่อกันนะครับ ต่อให้ขายมือสองเขาก็จะถามคนปัจจุบันที่เขาขายไปเนี่ยว่าปืนเนี้ยซื้อขายที่ไหนและขายใครต่อไปนะครับเขาก็ตำรวจก็มีวิธีการสืบของเขานะครับ ก็ให้ระวังตัวกันเองเนาะท่านใดที่คิดจะขายผมแนะนำให้ขายกับร้านไม่จำเป็นต้องผมก็ได้ ขายร้านไหนก็ได้นะครับ ที่เขา รับซื้อนะครับ แล้วก็ต้องถามเจ้าของร้านด้วยว่าออกใบใหม่ไหมใบซื้อให้กับคนขายคนซื้อคนใหม่ไหมนะครับ ส่วน คนซื้อนะครับ คนซื้อก็ต้องถามนะครับ ว่าร้านที่ขายมือหนึ่งเราตัดปัญหาอยู่แล้วเขาออกให้อยู่แล้วนะครับ ร้านที่ซื้อมือสองร้านที่ขายมือสองด้วยเนี่ย ถ้าเป็นขายมือหนึ่งด้วย อันนั้นท่านตัดปัญหาได้เลยเขาออกใบใหม่ คือเขาออกใบซื้อใหม่ให้คุณแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นร้านไหนก็ได้ ร้านผมก็ได้ร้านอื่นก็ได้หรือร้านไหนก็ได้อย่างเงี้ย ผมออกให้แต่ถ้าร้านอื่นผมไม่รู้นะครับ ให้พวกท่านถามกันเองนะครับผมว่าผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาออกให้ใหม่ไหมเพราะอย่างที่บอกครับ blank gun ต่อให้ไม่มีใบซื้อ นะครับ ตามหลักแล้วมันไม่ผิด แต่ถ้าไม่มีใบซื้อเขาก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่านี่คือปืน blank gun นะครับ ถ้าเกิดมีตำรวจมาตรวจสอบขึ้นมาไม่มีใบซื้อเนี่ย ท่านอาจจะโดนยึดได้นะครับ ยึดเพื่อไปตรวจสอบ แล้วถ้าได้คืนท่านก็โชคดี ถ้าไม่ได้คืน ก็ซวยซวยของคนซื้อนะครับสูญเงินเปล่านะครับ อย่าไปซื้อขายกันเองนะครับ เพราะว่าไม่มีรับประกันว่าตำรวจจะไม่ตรวจค้นรถของท่าน นะครับ เพราะคนในรถ แล้วไม่มีใบซื้อ ท่านเกมนะครับ ถ้าเกิดตำรวจค้นรถขึ้นมานะครับ เพราะว่าท่านเขาต้องถามหาแล้วว่าคือปืนอะไรแล้ว ซื้อจากที่ไหนใครยืนยันได้บ้างนะครับ คือในใบซื้อเนี่ยสามารถยืนยันกับผู้ท่านได้ว่านี่คือ blank gun ซื้อจากร้านนั้นร้านนี้ มีเบอร์โทรติดต่อให้หรือมีอะไรให้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถที่จะยืนยันได้นะว่าโอเค ซื้อจากร้านไปจริง ไม่มีการดัดแปลงนะครับ นะก็ให้ระวังกันเองนะครับสำหรับคนซื้อทั้งคนซื้อทั้งคนขายเลยนะครับ ก็นั่นแหละ เพื่อความปลอดภัยในตัวท่านเองนะครับ <laughs> ระวังนะต่อให้ท่านบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้พกมาไหนหรอก ถ้าคุณอยู่ห้องพักเนี่ย ก็มีสิทธิ์โดนไอ้ตัวก๊อก 17 Gen 5 ที่ผมเคยเล่าไปตัวนั้นน่ะ ก็คือโดนตำรวจลงที่ห้องพักเพราะเขาจับต่างด้าวนะครับ แล้วก็โดนยึดไปตรวจสอบ ปล่อยได้คืนเป็นอาทิตย์ นะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับผม <laughs> โอกาสโดนมันมีนะครับ อย่าชะล่าใจนะครับ ว่าจะไม่โดน วันดีคืนดี อาจจะโดนค้นรถนะครับ ถ้าท่านพกไว้ในรถนะค้นรถนะครับ อาจจะโดนตำรวจเข้าห้องพัก เพราะว่าในละแวกนั้นอาจจะมีคนแจ้งความนู่นนี่นั่นขึ้นมานะครับอาจจะเป็นปัญหาในภายหลังนะครับ ก็ save ตัวเองเถอะครับ จริงๆนะ เพราะว่า blank gun นะเอาจริงๆนะตอนนี้มันก็ราคาไม่ถูก ราคาขยับขึ้นกันเป็นว่าเล่นนะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงเนาะเพราะตอนนี้มันนำเข้าได้แค่ไม่กี่รุ่นเองอะนะฮะ โอเคมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ ตัวปืนนะครับผมแค่นี้เลย2อย่างนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะ แต่ฉีดซิลิโคนไว้อย่างเดียวเลยเราไปคาบน้ำมันนิดนึงตัวนี้เป็นโลโก้สมิธนะเห็นไหม โลโก้สมิธนะครับ Ekol Viper 3 นะครับ เป็นยิงลายร่องลึกเลยนะครับ หมุดฝั่งนี้หายนะครับ หมุดฝั่งนี้ยังอยู่สมิธนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะได้ลิขสิทธิ์มาจากสมิธด้วยในการยิงเลเซอร์ นะครับ สวยมากเลย ติดอย่างเดียวหมุดหายข้างหนึ่งแหมไม่งั้นครบสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับรอยขนแมวมีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้เยอะแล้วก็เยอะพอสมควรแล้วกันเนาะ วิธีการดูแลรักษาเจ้าตัวลูกโม่เนี่ย ผมบอกเลยว่าเอาวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเปิดข้างแล้วลงน้ำมันสำหรับคนที่ ไม่เคยเปิดเนี่ย อย่างหนึ่งเลย ระวังมากก็คือเจ้าตัวสปริงตัวเนี้ยที่อยู่ด้านในตัวเนี้ย หลุดหายได้นะครับ อันตรายมากนะครับผม มันเพราะว่ามันถอดปุ๊บมันพุ่งออกไปเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันหลุดอยู่ตรงนี้นะครับ มันพุ่งออกไปเลยนะครับ ระวังหายอย่าถอดนะครับ แต่ผมแนะนำวิธีดูแลง่ายๆคือนะฮะเปิดโม่ก่อน อ่ะ ล้างเบาๆนะครับด้วยการฉีดซิลิโคน หรือโซเน็กก็ได้นะครับโซเน็กก็ได้ blank gun โซเน็กเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีคราบเขม่าเยอะนะครับ ลูกโม่ต้องล้าง สำคัญเลยคือตรงโม่ตัวนี้คือเขาเก็บแล้วก็ยิงแล้วไม่เคยล้างนะครับตอนนี้ผมได้มานะอันนี้ผมขัดใหม่นะครับจนเลี่ยมละใช้คำว่าขัดใช้แปรงไอตัวกลมๆครับขัดปืนจริงๆผมก็มีแหละแล้วขัดปืนถึงซื้อ Lazada Shopee นะครับอันละไม่กี่ร้อยท่านซื้อติดไว้เถอะเชื่อผมได้ใช้แน่นะครับมันจะมีหัวหลายขนาดเลยนะครับก็สามารถล้างโม่ล้างอะไรได้นะครับแล้วก็ฉีดซิลิโคนเข้าไปตรงนี้ ค่าเขม่ามันชอบเกาะตรงนี้นะครับ มันชอบเกาะในเนี้ยในนี้ด้วยเอาฉีดอัดเข้าไปเลย นะครับ ฉีดเสร็จแล้วนะครับเราก็ง้างนกมา นี่เป็นกรณีที่ง่ายที่สุดนะ วิธีการใส่โม่กลับนะครับผมแนะนำว่าให้ดันหลัง นะครับดันหลังเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง เหมือนวินกันนะครับเห็นหมุดไหม มีรอยแฉลบนิดๆแล้วนะครับเป็นรอยกินเนื้อนะครับมันก็จะขูดท่านเห็นรอยขูดไหม คือตัวเนี้ยมันไม่ใช่เหล็กมันเป็นโลหะนะครับไอ้ตัวนี้แม่งเสือกเป็นเหล็ก นะครับด้วยความที่มันเป็นเหล็กเนี่ย เหล็กมันกินเนื้อวัสดุนะครับวัสดุนี้มันไม่ใช่เหล็กมันเป็นเหมือนโลหะ เหมือนเป็นซิงค์อลลอยมากกว่านะครับบางๆไม่ได้หนาด้วย นะครับ มันก็จะกินเนื้อเราใช้วิธีการดึงโม่ดึงตัวปลดโม่นะครับถอยหลังดันเข้าตบกลับปล่อย นะครับดึงให้มันสุดแล้วเราออกเอาให้ดูก่อน ดึงถอยหลังให้สุดตบกลับแล้วก็ปล่อยแค่นี้ครับนะและส่วนวิธีการอัดซิลิโคนด้านในเจ้าตัวนี้นะครับแบบไม่ต้องถอดล้างก็คือหางนก ปึ๊บนะครับอัดลงไปเลยนะ ตัวแผ่นรองเข็มนะครับตัวเข็มอะไรเงี้ยอัดไปได้เลยหรือท่านใดจะใช้ โซเน็ก ได้เลยนะครับไม่มีปัญหา แล้วตัวนี้ทำไมผมถึงบอกให้ลงจระบีขาวด้วย นะครับหนักๆเลยเพราะว่า ตัวเนี้ยลูกโม่ที่ผมเคยเห็นนะที่มีปัญหากันบ่อยสุดคือเจ้าตัว double นะครับ double เสียหายนะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากหนึ่งเราไม่ดูแลรักษามันนั่นเองอันดับแรกนะครับเพราะว่านกเนี่ยมันจะไปเตะตัว double นะครับคือตัว double อยู่ตรงเนี้ย นี่คือเจ้าตัวนกนะครับพอมันเตะบ่อยๆเข้ามันสึกนะครับพอมันสึกปุ๊บทำให้ไกเราสึกตามด้วยทั้งดีนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะแบบเราฉีดซิลิโคนแล้วใช่ไหม เห็นรูด้านในนะครับเราก็แต้มลงไปเลยนะ เนี่ยแหย่เข้าไปอย่างเงี้ย แหย่เข้าไปตรงตัวนกเลยนะครับแหย่เข้าไปเลยนะครับ นี่แหย่เข้าไปเลยนะให้สุดปลายแปรงเลยนะครับเจ้าตัวพู่กัน นะครับให้สุดเลยนะ ล้วงเข้าไปนะครับล้วงเข้าไปแบบนี้ แค่นี้นะครับง่ายๆเลย ล้วงเข้าไปแล้วก็ คือนกนะครับเนี่ย แล้วมันจะรู้สึกว่าไกเราเนี่ยลื่นขึ้นนะครับแต่มันยังหนักนะไกหนักแต่รู้สึกว่ามันตีได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับเป็นการ save เจ้าตัว double นะครับ คือลูกโม่ในความรู้สึกผมเป็นตัวแรกเลยที่ ผมลองดูแผลด้านในแล้วนะครับ ปัญหาเขาเกิดจากตรงนี้จริงๆนะ คือพอน้ำมันลงเนี่ยเพราะผมลองลั่นกดไกเปล่าๆสัก 4-5 ครั้งเนี่ยเฮ้ยรอยมันเกิดเว้ยแต่ว่ามันเกิดน้อยนะครับ ผมเลยหาวิธีการใช้น้ำมันลงน้ำมันสำหรับแบบคนที่ไม่หลีกเลี่ยงการถอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะให้ถอดลูกโม่ล้างบ่อยๆเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าท่านต้องทำไอ้ตัวบ้าเนี่ยหายแน่นอน ไอ้ตัวหมุดล็อกเขาเรียกไม่ใช่หมุดล็อกเขาเรียกหมุดดันก้านดันโม่นะครับ มันดันออกด้วยก้านดันโม่ไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันจะดันเข้าไปเพื่อจะเตะตัวโม่ให้หมุนนะครับ ถ้าเกิด ท่าน ไม่ดูแลนะครับ มันก็จะพังก็คือถ้าท่านถอดอันนี้ก่อนถ้าท่านถอดเนี่ย มันจะเด้งหายนะครับ แต่ใช้วิธีการนี้ที่ผมบอกคือง้างนกนะครับ ง้างนกตอนโม่เข้าแล้วนะ เพราะถ้าเอาโม่ออกมันจะง้างไม่ได้นะครับ เป็นระบบของเขานะ เนี่ยพอง้างโม่ปุ๊บ ท่านก็เอาพู่กันเนี่ยใช้ทาจระบีขาวนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปเลย ล้วงทาหนาๆเลยได้เลยครับ ทาหนาๆได้เลย เพราะว่ามันจะได้ซึมเข้าไปอยู่ข้างในนะครับบางทีเรากดไปเรื่อยๆไกลเดี๋ยวมันก็ดึงน้ำมันดึงซิลิโคนลงไปเองได้นะครับนี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่เดี๋ยว ผมถอดอีกทีนึง เพื่อที่จะลงแบบละเอียดนะครับ อันนี้มาสาธิตกันให้ดูก่อนแบบ ง่ายๆนะครับ หรือจะอีกอันนึงอ่ะ อันนี้ด้วยไม่ใช่หรืออีกอันนึงเรียกอันนี้ด้วยนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ ยัดลงไปเลยนะ แล้วก็ลั่นไกปุ๊บลั่นไกเสร็จปุ๊บถ้าเห็นรูข้างหลังไหม รูข้างหลัง แล้วก็แต้มไปเลยเอา ยัดลงไป นะครับ ยัดลงไปเลย เพิ่มสารหล่อลื่นเข้าไป นะครับ ดีมากครับมีลูกโม่เข้ามาแม่ได้สาธยายเต็มที่นะครับเพราะให้ท่านเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกโม่ท่านเจออะไรกันบ้างนะครับ คือโอกาสที่มันจะสึกหรอมันมีอยู่แล้ว แต่เรายืดอายุออกไปแค่นั้นเองนะครับ ยืดเลยนะครับ ยืดนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เป็นวิธีการดูแลโคตรง่ายที่สุด อย่าลืมนะครับ ดันโม่ออก แล้วดันโม่เข้าให้ดึงตัวนี้ ตบลง ปุ๊บปล่อยนะครับทำเหมือนวินกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการ save เจ้าตัวขาล็อกโม่นะครับ ไม่ให้มันบิด เดี๋ยวมันจะแอนซ้ายแอนขวา แล้วมันจะเตะโม่ไม่ได้นะครับแล้วโม่จะไม่หมุนนะครับ โอเคเนาะไป ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ <coughs> ก็จะมาทดสอบยิงเจ้าตัวลูกโม่อีโคนะครับ ขออภัยเรื่องมือนิดนึงนะเล็บดำเชียว ไม่ใช่เล็บดำเล็บม่วงครับมือม่วงนะครับ โอเคมานะครับ ใส่ลูกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นลูกเจ้าตัว blank gun ของ เป็นของโอคุซานนะครับ แต่เป็นเจ้าตัว 380R นะครับ เป็นลูกสำหรับลูกโม่เลยนะครับ แล้วก็ ลูกสำลูกโม่เนี่ย2นัด มันจะต่างจากลูก9 PAK นิดนึงนะครับ จานท้ายเขาจะใหญ่กว่า อันนี้ลูกเก่าที่สับไม่แตกนะครับแล้วก็นี้ก็ลูกเก่าเจ้าตัวจานใหญ่สับไม่แตกอันนี้ลูก9 PAK จะมาลองยิงซ้ำอีกทีที่เป็นลูกที่ผมบอกลูกชื้นอ่ะ ให้ดูตูดเห็นไหมตูดจะเป็นเหมือนสนิม นะครับตูดจะเป็นเหมือนสนิม นะ ไม่รู้มันจะยิงได้หรือเปล่านะครับ เราจะหันมาฝั่งนี้ อ่ะ จะได้เห็นแสงแสงมันจะได้เข้าแม่งสะท้อนหลังคาโอ้ยชีวิต <laughs> ขออภัยครับ เนี่ยมันเป็นเหมือนสนิมนะครับอันนี้คือมันชื้นนะครับ คือผมไม่ได้โทษลูกมีคนคอมเมนต์ใต้คลิปที่แล้วนะครับของเจ้าตัว โซลกิ มอด914นะครับเขาบอก ไม่จำเป็นต้องโทษลูกนี้เป็นที่ปืนนะครับแต่บางทีเป็นที่ลูกจริงแต่ลูกที่ผมชื้นคือชื้นจริงๆนะครับไม่ได้ชื้นเล่นๆนะชื้นแบบสนิมเกาะจานท้ายเลยนะครับอันนี้ผมก็เก็บมายิงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วอีกอันหนึ่งที่ตัวโซลกิยิงไม่แตกนะครับผมก็มายิงซ้ำอีกที นะครับเป็นจำนวนทั้งหมด4นัด นะครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตเรียงโม่ก่อนจะเป็นซิงเกิล2นะครับแล้วก็ double 2นะครับ4นัดนะครับทั้งหมด นะครับผม เดี๋ยวเรียงโม่ดีๆก่อนนะฮะ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ซิงเกิลก่อนนะครับง้างนก ออกทั้งหมดนะครับสรุปแล้ว ด้าน1ลูกลูก9 PAK นะครับ วิธีการนะครับเอาออกเรื่องดูแลพวกเจ้าตัวลูกโม่เนี่ยค่อนข้างง่ายแต่ก็แอบยากเพราะว่าเราไม่สามารถดูแลข้างในได้แต่ก็ทำได้เนาะเดี๋ยวดูก็ดูต้นคลิปแหละสอนไปแล้ว นะครับอ่ะเล่นเสร็จแล้วก็เปิดโม่นะครับ ปึ๊บ นี่สับแตก ส่วนอันนี้มันด้านนะก็คือตียุบเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับลูกโม่ส่วนใหญ่จะตีค่อนข้างลึกนะครับก็เป็นเรื่องปกติของลูกโม่อยู่แล้วเพราะว่า เขาฟาดแรงนะครับก็ต้องตีลึกกว่านะครับเพราะไกก็แข็งปักเลย นะฮะ เอาลูกออกนะครับ เวลาเขาจะสงสัยว่าลูก 9 PAK กับ 308 ที่เป็นแบงก์การต่างกันยังไงนะครับผมให้ดูจานท้ายไปแล้ว ให้ดูความที่มันสมจริงหลายๆท่านนะที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับท่านใดเล่นอยู่แล้วท่านจะรู้ดีว่า มันจะสามารถคือถ้าเป็นลูก 9 PAK เนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้ตัวดันกระทุงลูกเนี่ยออกได้นะครับแบบนี้ อันนี้ลูก 9 นะให้เห็นได้ชัดเลยไอ้ตัวที่เป็นปอกด้านๆนะสีเลอะสนิมกับปอก 9 P ไอ้9ไอ้ปอก 308 นะครับให้ดูนะผมดันในตัวนี้นะตัวดันคัดลูก ปึ๊บเห็นอะไรไหม ปลอกลูก 308 จะเป็นปลอกจานท้ายใหญ่จะสามารถใช้กับลูกโม่ได้ก็คือเขาจะดันเจ้าตัวปลอกออกได้เลยนะครับถ้าเป็นลูก 9 เนี่ยเขาจะดันไม่ได้ แต่ถามว่ามันยิงได้ไหมมันยิงได้จริงๆมันยิงได้แล้วครับใช้ลูก 9 PAK ก็ยิงได้แต่มันจะ ดันไม่ออกนะครับเห็นไหมมันจะดันไม่ออกนะครับ ก็เหมือนว่าเขาผลิตมาเพื่อลูกโม่โดยเฉพาะนะครับนะใช้สำหรับลูกโม่นะครับหรือท่านใดไม่ได้ซีเรียสแล้วว่ามันจะยิงได้ไม่ได้ไงใช้ลูก PAK ธรรมดาก็ได้นะครับแต่แค่เวลาถ้าเกิดลูกติดขัดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะช่วยกระทุ้งไม่ออกนะครับท่านต้องหาอะไรตอกสวน <laughs> แทนนะครับแต่ผมว่าทางที่ดีใช้ลูกตรงรุ่นดีกว่าถ้าเกิดมีอาการเหมือนแบบลูกมันคับนะครับหรือว่ามันเกิดการแบบลูกมันเวลาเรายิงออกไปเนี่ยตัวปลอกอาจจะผิดรูปนะครับ อาจจะทำให้เจ้าตัวปลอกเนี่ยติดพอติดปุ๊บมันเอาไม่ออกเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการตอกสวนซึ่งมันก็อาจทำให้ปืนเราเนี่ยมีรอยได้นะครับมีรอยเพิ่มเติมมากกว่าเดิมได้เนาะโอเคนะครับ จะได้เข้าใจนะครับว่ามันต่างกันเพราะเหตุอันใดเล่านะครับผมโอเคเนาะก็ นั่นแหละนะครับเล่นแล้วอย่าลืมล้างทำความสะอาดนะครับสอนให้ดูแล้วต้นคลิปก็ทำตามกันด้วยนะครับสำคัญนะครับสำหรับแบงก์กันถ้าท่านใดไม่ล้างไม่ทำความสะอาดเลยเนี่ยโอกาสเสียหายค่อนข้างสูงนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับหรือกดมาเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับและ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผมอ้าวลืม นะครับลืมวิธีการเอาโม่เข้าก็เหมือนกันนะครับคุณเห็นอะไรไหม ในนี้ นะครับ มันจะเป็นเหมือนเข็มดันเจ้าตัวโม่ให้เข้าไปล็อก นะครับเราใช้วิธีการเหมือนลูกโม่บีบีกันเลย ดันเข้าไปนิดนึง ตบเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อย นะฮะอย่าลืมนะครับ ไอชิ้นนี้แม่งก็ไม่ได้เป็นเหล็ก ไอตัวแกนเนี่ย แกนเป็นโลหะนะครับเห็นรอยบี้มันไหม เห็นรอยบี้ไหม และตัวนี้แม่งเป็นเหล็ก อารมณ์เดือดบีบีกันเลยถ้าเราตบบ่อยๆปุ๊บ โม่เบี้ยวนะครับ โม่เบี้ยวนะเล่นก็ให้ดูแลรักษาแล้วก็เล่นอย่างเข้าใจระบบของมันนะครับอย่าลืมนะครับแบงก์กันมันไม่ใช่ปืนจริงนะฮะเราต้องเล่นดูแลมันมากกว่าปืนจริงนิดนึงนะครับเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ